อย
สวัสดีครับผมฟอร์จูนรถสวยจ่าเจต
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไม่เคยใจเจ็บ
อยู่เพชรบุรีที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้ที่นั่น
โยฟ้าแล้วก็อ่านผ่านครับ
อ่าก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้พออยู่อายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่จะสิบห้าแล้วครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยหกสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
สี่สิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับบอสเนาะ ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายต่อยกับเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ตามสไตล์ผมครับ
อ่ะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยขบวนทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ตะวันนา
วันนั้นต่อยกับใคร
นี่มาสอบบุญ
เปย์มั่งวันนั้น
แพ้คะแนน
พลาดไปคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทกี่กิโล
สี่สิบสามครับ
สี่สามวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สิบสองจุดห้า
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะนะ
ใช่
คุ้มมากี่กิโล
ประมาณเกือบสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
ห้าสิบกว่าได้
คนจังหวัด
สวนผึ้งราชบุรีครับ
อ้าวฝากช่วยช่วยแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากสวนผึ้งชาวสวนผึ้งราชบุรีเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลย
ครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ